อ่ะทุกคน เรามาดูกันนะครับ ต้องลองไปดูคลิปแนะนำตัวละครนะ มันแบบ อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับ โอ้โห เอางั้นเลยเหรอ นะครับ เอาต่อไป เอาต่อไปต่อไป ดู react แนะนำตัวละครนะคะ แต่จะทำไหมหนอหืมไอเราก็แบบ เวลาว่างก็เออมีแหละ จะทำไม่ทำอีกเรื่องนึง แต่แบบคือหลายๆคนมันขยี้มากเว้ย ก็เลยแบบ ต้องทำแล้วแหละ ต้องต้องเออต้องถึงต้องถึงคราวทำแล้วแหละทุกคน ก็สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ reaction ของช่อง nutderstory นะครับ วันนี้นะครับ หลังจากที่ทุกคนเรียกร้องนะ เราใช้คำว่าเรียกร้องและร้องเรียกกันมากมายนะครับ เราจะมา reaction อะไรนะกลรุ่นพี่แบบฉบับแนะนำตัวละครนะครับทุกคนอุ้ย อุ้ยปังมาก ตอนนี้ก็คือคลิปของเรานะครับ ถูกดันขึ้นมาในฟีดของกลรักรุ่นพี่ โอ้ my god น่ารักจัง ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ YouTube ที่เอ็นดูเรานะครับ มา เพื่อให้เป็นการเสียเวลาและนาฬิกาของเราอีกต่อไปนะครับ เราจะทำการ reaction ดังไปปะไม่ดังหรอกเนาะ เราทำการ reaction เสียงพัดลมเข้าไหมอะแรงไปไหม ไม่แรงหรอกเนาะ ตอนนี้เราอ้าว reaction กลรักรุ่นพี่นะครับ แบบฉบับแนะนำตัวละครนะครับ มา เรามาเริ่มกันที่ตัวเอกของเรานะครับ นั่นก็คือทศกัณฐ์นั่นเอง ไม่ใช่นะครับ เราจะมาเริ่มกันที่ ไอ พี วี นะครับ ไอ พี วี กันก่อนเลย let's go ลืมเปิด sorry เริ่มกันที่ ไอ พี วี นะทุกคน ไอ พี วี นะ let's go สวย
มีคนอ่านหนังสือเป็นเพื่อนยัง
ไม่ ไม่ให้อ่าน อุ๊ย โดนเลยดอกแรก น่ารัก อันนั้นหว่องรับบทวี ไอพีวี ไอพีวี
ช่วยให้กูลืมเขาได้ปะ
ฮะ ฮะ อะไรนะ
ช่วยให้กูลืมเขาได้ปะ
ช่วยให้กูลืมเขาได้ปะ คิดว่าเป็นตัวตายตัวแทนเหรอ
มึงยังไม่เลิกกับพลอยไม่ใช่เหรอ แล้วไม่ไปทำอะไรให้มันเรียบร้อยวะ
เออ กล้วยมั้งมีกล้วย เอากล้วยชี้หน้าแม่งเลย ไอพี่วี
พลอยก็คือแฟนคนแรกนะเว้ย ที่กูคบมานานที่สุดอะ
อื
มึงให้กูไม่รู้สึกอะไรเลยอะ
ม เนี่ยเราเราโอ้ยมาหนูมามองทำไมลูก หนูมาได้ยินอะไรตรงนี้ลูก โอ้ยโอ้ยมันเห็นมันมันจะไม่ฟังอะไรตอนนี้เนี่ย
มันก็ยังไม่ได้ปะวะ
ถ้าเลือกถ้าลืมเรื่องแรกไม่ได้อะก็อย่ามีเรื่องที่สองป่ะถ้าลืมคนแรกไม่ได้ก็อย่าเพิ่งมีใหม่ได้ไหมมันเจ็บนะเว้ยคนใหม่อ่ะ คนใหม่เข้ามาเขาเข้ามาด้วยเข้ามาโอ้ยเชี่ยเอ้ยกูไม่รู้ว่ามาร์กจะมีคดีแบบนี้หรือเปล่าไม่ใช่แบบ มาร์กก็แบบเหมือนเลิกเลิกลาลาอีกมาหรือเปล่าแต่ไม่รู้ไงแต่คือตอนนี้คือแบบ คนใหม่เขาเข้ามาเพื่อมีมึงเป็นคนใหม่เว้ยเขาไม่ได้มาเมื่อมีมึงเป็นคนเก่าไอ้เวนอุ้ยหนาพี่บีอีกแล้ว เออพร้อม ความสัมพันธ์ของน้องมาร์กกับพร้อมนี่มันคือยังไงทุกคน พี่พร้อมเขาแบบอย่ามะลิลูกยังไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้ลูก อ่า เครียดนะรู้สึกว่าอ่ะ ของพี่วีก่อนนะครับ ก็รู้แหละว่าแบบเออตัวเองยังแบบคาราคาซังแต่ก็อย่างที่มีเพื่อนแนะนำนะทุกคนคือบอกว่าคือไปเคลียร์กับคนเก่าให้มันเสร็จๆก่อนนะเข้าใจป่ะคือคือในกรณีนี้คืออาจจะแบบบอกกับมาร์กก็ได้ว่าเออแบบ เราคุยกันระดับนี้ก่อนก็ได้นะแต่ว่าถ้าจะไปถึงขั้นนั้นนะเออพี่ขอไปเคลียร์คนเก่าก่อนแล้วคือ คือแบบมาต้องแบบต้องต้องมาต้องแบบตัดใจให้แบบให้เขาเลือกเลยอะคือแบบไม่ใช่แบบเข้ามาอยู่ในขณะที่เขาแบบมีอีกคนนึงอยู่มันเหมือนจับอะไรสองอย่างอยู่อะ มาต้องแบบหายไปเลยให้เขาเลือกเลยว่าถ้ามึงไม่เลือกเขาถ้ามึงเลือกเขากูก็แค่หายไปก็แค่นั้นแบบอย่างเงี้ยมัน ขัดใจ
มาร์กนะครับ นี่ไม่คิดเลยนะครับว่าพี่วีเนี่ยจะมีแฟนสวยขนาดเนี้ย
เออ อุ้ยเดี๋ยวนะมาร์คแต่ทำไมหน้ามาร์คเนี่ยพอรู้อย่างนี้มันไม่ได้ดูแบบว่าสลดเท่าไหร่เลยวะ รัตนรัตน์รัศมีรัตน์วรัตนรัตน์อะไรวนรัตน์ รัตน์อวนะวนะใช่ไหมไม่ใช่วนะได้ไหมเออเราเคยเถียงกับคนใน TikTok รอบหนึ่งว่าวนรัตน์หรือวนรัตน์ทุกคนมัน เราเรียกวนะวนรัตน์ใช่ไหมวนรัตน์ใช่ไหมแต่ชื่อวนะก็ต้องวนรัตน์สิ ไม่รู้อะ มาครับ
ทำอะไรเนี่ยพี่
ก็พาไปหาอะไรกินไง
ชวนแฟนพี่ดิ
เออ ก็ไปชวนแฟนดิวะ
พี่วีกับพี่พลอยอ่ะเขาคบกันนานยังเหรอ
จะสามปี
ทำไมมาทำอย่างนี้วะ
แล้ว
งั้นเรื่องนอกใจเนี่ยก็คงจะไม่มีทางหรอกมั้ง
เดี๋ยวไอ้คำว่าไม่นอกใจไอ้คำถามนี้เนี่ยคือมันอยากรู้ว่าเขาจะไม่ทำหรือเขาหรือเขา เขาไม่คิดจะทำหรือหรือเขาไม่เคยอะไรวะจะบอกว่าแล้วไอ้คำถามนี้ว่าไอ้เขาคงไม่เคยนอกใจนี่คือเขาทำหรือเขาไม่ทำกันแน่วะ มาก็ไม่ธรรมดานะอาดูทรงแล้วถ้าจะถามอย่างนี้
มาร์คไม่บอกวีได้ไหมอ่ะ
เว้ย เดี๋ยวก่อนนะ เธอคือแฟนของพี่วีเหรอ
ปีแล้ว
งั้น
อุ้ยมึงใครแนะนำกูมาดูอันนี้วะไอเชี่ยมีเรื่องราวให้นอนไม่หลับจริงๆด้วยมันมีหลายเรื่องแบบเยอะกว่ามีเรื่องให้พูดเยอะกว่า เยอะกว่านั้นอีกอะเยอะกว่าตัวอย่างอีกอะ
เรื่องนอกใจเนี่ยก็คงจะไม่มีทางหรอกมั้ง
โอ้ยไม่รู้แล้วว่าทำไมถึงมาร์คถึงลุยหน้าต่อเพราะว่า มันมั่นใจไงว่ามันมันสู้ได้ไงมันมั่นใจว่าว่ามันเกมที่ที่น้องมาร์คเดินอะ มันมีสิทธิ์ชนะมันมีสิทธิ์ที่จะลุกได้อะไรเงี้ยเออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วว่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
มาร์คไม่บอกวีได้ไหมอ่ะ
แก หนังตัวดี
พี่วี พี่พลอยเขาชอบคนอื่นนะพี่
เยี่ยมมากลูกถ้าหนูอยากได้ ก็ต้องได้ ไม่ได้ได้เล่ ก็เอาความจริงไปบอกเลยครับ
ผมเห็นผู้ชายไปส่งพี่เขาที่ห้องอ่ะ
นี่สินะ เกมมันได้เริ่มต้นแล้ว โห มีแต่คนไม่ธรรมดาว่ะเรื่องนี้มีแต่คนไม่ธรรมดา อ่ะเรามาดูกันที่ต่อวิไม่ขอพูดเรื่องมาร์คใช่ไหมคือเรารู้สึกว่า มาร์คเนี่ย อ่ะตอนแรกเรารู้เรารู้แค่ว่ามาร์คเนี่ยอาจจะแค่แบบไม่ได้เต็มใจเพื่อเข้ามาเป็นมือที่สามแต่เรารู้สึกว่ามาร์คเนี่ย มีแผนและวางแผนมาก่อนและก็มั่นแล้วก็มีความมั่นใจ บางอย่างที่จะ เข้ามาเป็น เข้ามาแทนอ่ะเข้ามาแทนเข้ามาแทนผู้หญิงคนนี้ได้อ่ะเออเข้ามาแทนผู้หญิงคนนี้ได้เออเฮ้ยสนุกว่ะเอออันนี้อันนี้แบบสนุกแล้วอันนี้สนุกแล้ว อ่าต่อไปก็มาดู เราต้องมาดูคนนี้แหละคนที่เป็นปัญหาเป็นตัวแปรเป็นตัวแปรที่ทำให้ทุกคนหวั่นไหวและสั่นคลอนนะครับ
สั่งเลย
เคยดูไหมเวลา
Happy Anniversary สามปีนะคะ
เป่าเร็ว
สามป
พีลอยรักวีนะคะ
สามปีที่รัก รับบทคุณพลอยนะครับโอ้ยชื่อ วีรินสราตั้งกิจสุวานิชนะครับอ่านผิดขอโทษนะครับ รับบทพลอย
น้องมาร์ค
โอ๊ย อะไรติดเนี่ย
โอ้ยอะไรติดนิ้วเสียงเป็นไร
แค่เส้น
พูดธรรมดาไม่ได้เหรอเรื่องนี้คือเสียงธรรมดา เห็นไหมมาร์คมองแล้ว
ได้เอง
ไม่ได้หรอกแต่คนอื่นหาว่าพลอยดูแลวีไม่ดี
อ่า
เอา
เวลาอยู่กับแฟนก็ต้องเสียงอย่างนี้ทุกคนผมก็พูดเป็นงั้นแหละเป็นผมผมก็ทำเสียงอย่างนี้ว่าตัวเองนี่แหละเห็นไหมใครก็ทำ
ทำไมมานั่งคนเดียวอ่ะไม่ไปนั่งกับแฟนล่ะ
อุ้ย อ๋อมันเป็นอนาคตมันเป็นอนาคตเป็นอนาคต อุ้ยแล้วดู โอ้ยเมื่อกี้ตากูกำลังจะจิ้มตาแล้วก็คือมามามาพลาดตรงนี้เลยคือแบบอ่ะต่อแล้วกัน เว้ย what what
แบบนี้ใช่ไหม เราไม่มีเวลาให้พลอยอะ
อืมไม่เอาไม่พูดอืม ไม่เอา พอไม่พูด อย่าพูดพออย่าพูดว่าวีไม่มีเวลาให้ พอมีเวลาให้ใครก่อนพลอยก็มีเวลาให้หลายคนอยู่นะพลอยจะมาพูดแค่ว่าวีไม่มีเวลาให้ไม่ได้ แต่ก็ต้องมาดูว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ก่อนหรือเหตุการณ์หลังทุกคนต้องมาดูว่าเหตุการณ์หลังหรือเหตุการณ์ก่อนแต่เราคิดว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์หลังคิดว่าหลังคิดว่าหลัง วีนะ หน้าหยิ่นก็คือ รู้ว่า
มาร์ค
หนูเต็มใจ มาร์คพูดไปสิหนูหนูสมยอมเขาครับพูดอย่างนี้มาร์คพูดไป
ไม่ละอายใจบ้างเลยเหรอ
อืมกล้า กล้ากล้าพูดได้ยังไงเขาไม่ละอายใจน่ะคือน้ำลายตัวเองหรือเปล่า <sighs> กูด่าทุกคนแล้วตอนนี้ <laughs> อ่ะ คนนี้เนี่ยครับรู้สึกว่าจะมีบทบาทกับมาร์คพอสมควรเลยนะครับก็คือตัวละครเหนือนั่นเอง
เมื่อกี้ก็กินอะไรมาตั้งเยอะอยู่นะ แต่ทำไมไม่รู้มันหิวอีกแล้วอะ
คุณพร้อมไดโนพร้อมอะไรนะ หิวอะไร
เมื่อกี้ก็กินอะไรมาตั้งเยอะอยู่นะ แต่ทำไมไม่รู้มันหิวอีกแล้วอะ
โอ้ยเฮียโอ้ยเฮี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 ย น่ารักเสียงอ้อนเหลือเกินราชภัฏวรศาสตร์นะครับรับบทคุณเหนือนะครับ
น้องมาร์ค
โอ้ยขอฟังหน่อยได้ไหมเสียงเมื่อกี้เนี่ยอยากฟังแบบ อยากฟังแบบอุ้ยอยากอยากได้ยินอย่างนี้ทุกวันเลยอะ
น้องมาร์ค
น้องมาร์ควาซัน
ทำรายงานอยู่หรอ ให้พี่ช่วยปะ
ไม่เป็นไรดีกว่าพี่
น่ารัก
มาร์คไปซื้อขนมกันปะ
พี่ไปซื้อเลยครับ
ตัด คนนี้เขาพยายามเลยนะกูพยายามเนี่ยกูพยายามแบบพยายามมากด้วยแล้วกูแบบน้องมาก็คือแบบตัดไฟเบอร์
ข้างหน้าก็น่าเดินนะลองไปปะ
อุ้ยพี่ คือฟิลมันบอกว่ามีเรื่องด่วนอะ
ให้พี่เดินไปส่งไหมล่ะ
ไม่เป็นไรครับ
อืม
ผมชินแล้วแหละพี่ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกอะที่ผมรอพี่วีแล้วพี่เขาไม่กลับมา
พี่ก็ชินแล้ว
อุ้ยโอ้ย ใครทำน้องพร้อมร้องไห้ ไอ้มาร์ค มึงใช่ไหม น้อยแน่ กูอยู่ทีมใครกันแน่วะเนี่ยตอนนี้กูอยู่ทีมใครกันแน่เนี่ยกูกูไม่อยู่สักทีมเลยนะตอนนี้กูอยู่ทีมพร้อมแล้วนะ คนที่โดนทำร้ายมากที่สุดเดี๋ยวพี่จะเป็นคนปกป้องเองพี่จะเป็นคนโอบกอดน้ำตานั้นเอาไว้เอง
นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกเหมือนกันที่มาร์คไล่พี่อะ
โอ้ ย โอ้ยกูอยากกอดพร้อมพอมานี่มาโมโม เออ เรื่องเหี้ยอะไรเนี่ยทำไมมันโอ้มันหลายอารมณ์มาขนาดนี้กูจะดูใครต่อทศกัณฐ์หรือบาร์ทุกคนพร้อมทั้งคู่คือใครอ่ะไม่รู้แต่เราไม่รู้เหมือนกันสองตัวละครนี้คืออะไรนะครับ เอาเป็นว่าอืม let's go คุณบาร์แล้วกันอ่ะคุณบาร์คุณบาร์ ไปเลยกุชชี่ โย
นี่มีใครชวนเข้าชมรมว่ายน้ำยัง
โอ้ยน้องมาร์ค
คิดอะไรอีก พี่ก็อยู่ เดี๋ยวพี่ติวให้
ชอบน้องมาร์คเหรอ คุณคณิสอนนะครับรับบทคุณบา
สรุปคืนนี้ไปปะเนี่ย
ขอดูก่อนว่า
บอกเป็นเพื่อนของ
เฮ้ยไอ้บาร์
วีเหรอ
วันเนี้ยพวกกูขอแจมด้วยนะ ไอ้มาร์กก็ใช้ได้เหมือนกันนี่หว่า
ว่าแต่มึงเหอะ วันนี้คิดไงมาไว้ด้วยเนี่ย
แล้วมึงอะปกติคนอื่นท้าเอาด้วยที่ไหน
กูแค่อยากให้มึงรู้ไงว่า ถ้ามึงอยากชนะ มึงก็ต้องออกแรงหน่อย แต่ถ้ามึงไม่พร้อมอ่ะ
อู้ หุ่นดีจังเลย ชอบครับเอากล้วยไหมเอากล้วยมาแลก
ยอมแพ้ตั้งแต่ต้นดีกว่า
เออ ความสู้อุ้ยมันมันสั้นจังสี่ห้าวิจังวะเนี่ย คุณบาร์นี่เขาเป็นใครน่าจะเป็นเพื่อนของ เพื่อนของพี่วีป่ะแต่ก็รู้สึกสายตาเนี่ยเขาก็หมายปองจ้องใจของน้องมาร์คเหมือนกันโอ้น้องมาร์คนี่ สวยนะเอาจริง เราพูดคำนี้ได้ไหมว่าสวยนะ
รีบๆมานะครับ
อุ้ยน่ารักมากคนนี้คือใครทำไมไม่เคยเห็นหน้าเห็นตา
คิดถึง รีบๆมานะครับ คิดถึง
คิดถึงใครพูดถึงใครพูดกับใครพูดกับใครคุณทศกัณฐ์คุณพูดกับใคร น้องมาร์ค
มึงเนี่ยนะมาร์ค มึง มึงมาหาผิดคนป่ะ
มึงกับกูอ่ะแม่งเคสเดียวกันเลย เหตุผลแม่งไม่มีกันหรอก ใช้แต่ลมกันทั้งนั้นแหละ
พี่วีน่ะเหรอ
อย่าบอกนะว่าคนนี้ก็ชอบพี่วีอ่ะ
รู้ได้ไงเนี่ย
ไม่ได้มีแค่มึงนะเว้ยที่ชอบรุ่นพี่อ่ะ
อ๋อเดี๋ยวนะเขาชอบรุ่นพี่ชอบรุ่นพี่อาจจะเป็นเคสเดียวกันมันเป็นหัวอกเดียวกันที่แบบเข้าใจว่ารุ่นน้องที่มันถูกรุ่นพี่ทำอ่ะมันเป็นยังไง ทศกัณฐ์ชอบใครอ่ะ คู่ทศกัณฐ์คือใครอ่ะพี่บาเหรอ What the What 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 งงไปหมดแต่แบบ โหแต่ละตัวละครคือมีเส้นเรื่องของตัวเองแบบ มีแต่เรื่องเจ็บๆอะแต่ละคนแม่งยกเว้นพี่บารู้สึกพี่บาจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยมี part แบบ part หนักหน่วงเท่าไหร่แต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 ่คือคนอื่นนี่คือแบบโอ้โหพี่วีน้องมาร์คคุณทศกัณฐ์คุณ เหนือก็คือแบบโสใส่นัวเลยอะรอแบบใส่เต็มมากเลยอะเอ้ย คิดถูกจริงๆที่มาดูขอบคุณทุกคนมากที่แบบแนะนำบอกให้มาดูนะแนะนำตัวเนี่ยเออแบบ นัวจริงๆนัวแบบยิ่งอยากดูนะทุกคนวันนี้คนที่สิบแปดนะครับก็ ก็คือวันนี้นี่เองที่ on air วันแรกทุกคนดูได้ทาง วี ที วี นะครับแบบ วี ไอ พี นี่จะพิเศษหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าแบบธรรมดานี่ก็จะงงๆหน่อยนะทุกคนก็ลองไปหาตารางดูกันเองนะครับว่าจะจัดแจงยังไงครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยหลังจากที่เราปล่อยคลิปนี้นะหลังจากที่เราปล่อยคลิปนี้นะครับเราจะไปดู อี พี แรกกับทุกคนที่เมเจอร์รัชโยธินทุกคนวันนี้เราได้แบบรับเชิญแบบจากพี่ๆที่แบบ เออนะเป็นพี่ๆนะครับเขาเชิญไปนะครับ เอาเป็นว่าเจอกันครับกับตัวเต็มนะครับไว้ไปดู reaction ของผมได้ในอ่า TikTok นะครับจะทำเป็นไฮไลท์ให้ดูนะครับแต่ว่า คิดอยู่ว่าเดี๋ยวจะดูแบบเหมือนแบบมานั่งคุยกันแต่ละตอน โอเคไหมทุกคนเราเราจะพยายามทำนะ ก็คือจะมานั่งคุยนั่งสาธยายว่าเอ้ยตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างเจออะไรกันมาแล้วก็มีแบบ spoil นิดหน่อยเหมือนแบบเล่าเรียบเรียงใหม่ว่าเราไปเจออะไรกันมาเราแล้วเราก็มาคุยกันในแต่ละประเด็นนะครับโอเคป่ะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้เสร็จแล้วนะครับสำหรับ reaction ของแนะนำตัวละครนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ NUTDER Story บ๊ายบายขอทุกคนสนุกกับการชมคลิปของผมนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ไปแล้วต้องรีบแต่งตัวแล้วไปแล้ว